อัปเดตนะครับเรื่องราวของแดนแอชเวิร์ธนะครับ วันนี้นะครับความคืบหน้าล่าสุดนะครับเมื่อวานมีการประชุมนะครับระหว่าง ตัวของ ตัวของแดนแอชเวิร์ธกับผู้บริหารนิวคาสเซิลนะครับ จบที่การประนีประนอม จบที่การประนีประนอมนะครับคือนิวคาสเซิลเนี่ยนะครับก็จะให้แดนแอชเวิร์ธเนี่ย ซึ่งต้องการมาทำงานเป็นผอ.กีฬาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมาทำงานได้ แต่ต้องคุยรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันอีกนะครับซึ่งตัวของเซอร์จิมเรดคลิฟถึงขนาดบอกว่าไร้สาระนะครับจริงๆแล้วนะครับมันเป็นความต้องการของผอ.กีฬานะครับแต่นิวคาสเซิลนะครับต้องการผลประโยชน์นะครับมันก็เป็นเรื่องที่พูดยากมากนะครับ ฟังสรุปข่าวแมนยูฉบับเต็มได้ลิงก์ล่างนะครับ